กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่องคดีพลิกเกิดหยังขึ้นน้อบาดนี้พี่น้อง หลังจากที่มีคดีพลิกเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับในส่วนของเรื่องติด ตม. นั่นเองพี่น้อง ทางชาวเน็ตถึงกับจับตาสิ่งนี้ทันทีบอกว่า แล้วนางจะออกมาไลฟ์สดขอโทษคนที่ไปกล่าวหาไหม ว่าซั่นว่า ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร แต่พวกคุณกล่าวหาว่ามีคนแกล้งคุณ ว่าซั่นว่า ทั้งที่จริงแล้วคุณก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่าเรื่องดังกล่าว พากันออกมาประกาศว่ามีคนไปกลั่นแกล้งเจ้าของ แล้วเป็นยังไงทีเนี้ย คดีพลิกจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ว่าซั่นว่าพี่น้อง ในส่วนของเนาะพี่น้องเนาะ ทางเพจดังหลายเพจที่เพิ่นออกมาพูดถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็มีในส่วนของลงแชทดังกล่าวไว้ อย่างเช่นในส่วนของเพจสบายดีทูเดย์ เพิ่นกะได้ลงว่า คดีพลิกไหม ใครสตรอเบอรี่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง แชทดังกล่าวนั้นก็มีคนถามบอกว่า หรือให้รอในห้องเย็น ว่าซั่นว่า แล้วก็ในแชทนั้นระบุเป็นภาพของทางคุณแพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ค่ะพี่ แล้วก็มีถ่ายภาพให้อีกฝั่งดูเนาะพี่น้อง ว่าอยู่หม่องนี้ประมาณนี้ แล้วอีกท่านก็ตอบกลับว่า เดี๋ยวเขาคงปล่อย อาจจะตรวจเอกสารอยู่ เดินตามหาตำรวจเลยจ้า จะได้คุย ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นกะเลยมีประเด็นเรื่องดังกล่าวว่าในส่วนของที่ออกมาชี้แจงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าที่ติด ตม. ก็คือสาเหตุหลักเรื่องการสื่อสารแค่นั้นเลย ว่าซั่นว่า ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ ได้วีซ่าสวิส 40 วันด้วยซ้ำรอบนี้ คือได้มากกว่าทุกกลุ่มศิลปินที่เคยยื่นให้ ว่าซั่นว่า เพิ่นก็บอกว่าประเด็นก็คือคิวแรกคือให้ไปลงเดนมาร์ก ทีมดูแลบินคนละไฟลต์กัน ว่าซั่นว่า ซึ่งน้องๆเดินทางกันเองเลยเป็นห่วงเรื่องการแปลภาษากับการสื่อสารกันผิดพลาดทาง ตม. เขาก็เลยแค่เช็ครอเอกสาร ว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็บอกว่าต้นทางของสวิสโทรยืนยันทางนานาเจ้าของบริษัท ซึ่งเป็นผู้ว่าจ้าง พอตะการันตีเรื่องเอกสารและกะทรัพย์สินว่ามาทำงานจริง เมื่อพร้อมเขาก็ปล่อยตัว ว่าซั่นว่า ไม่ได้น่ากลัวอะไรหรอก ตำรวจ ตม. มีแต่คนน่ารักน่ารัก ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง หลังจากมีข้อมูลชี้แจงเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว FC ชาวเน็ตถึงกับบอกว่า เป็นจั่งใดคดีพลิกแล้ว พากันหน้าแตกบ่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง FC บางท่านกะถึงขนาดบอกว่า ต้องแจ้งความเอาผิด เวรกรรมที่ตามไปทุกที่แล้วแหละ ว่าซั่นว่าพี่น้อง ไม่มีอะไรเขาไปกลั่นแกล้งคุณหรอก มันเป็นเวรกรรมของเธอเองนั่นล่ะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นละในส่วนของทางคอมเมนต์นะ ท่านอื่นๆ เพิ่นกะมาเว้าถึงเรื่องดังกล่าว ว่าบ่ได้ภาษา เสือกบ่บอกคนอื่น ว่าซั่นว่า กลัวคนว่าโง่หรือไง แล้วมาเสือกมาสร้างประเด็นว่ามีคนโทรไปแจ้ง ตม. พูดอย่างกับตัวเองเป็นบุคคลสำคัญ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า เป็นผู้เฒ่าเลี้ยงแกะแล้วบาดนี้ ว่าซั่นว่า ตอแหลตั๋วเขาไปซุอย่างเนาะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง หลายคนหลายคอมเมนต์ถึงกับบอกว่าจะรอดูว่าจะกล้าออกมาพูดชี้แจงหรือรับผิดสิ่งที่ตนได้ก่อไหม ว่าซั่นว่าพี่น้อง ถึงขนาดบอกว่าต้องออกมารับผิดเลยทีเดียวพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ในส่วนของเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็ยังจับตามองอย่างต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะ ที่มีประเด็นว่าในส่วนของมีคนไปกลั่นแกล้งเพิ่น แล้วก็มีคนโทรแจ้ง ตม. ประมาณนี้พี่น้อง ทาง FC ก็ใส่ใจเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะ ไม่เพียงแค่ใส่ใจแค่นั้นพี่น้อง แต่ยังเรียกร้องให้ทำสิ่งนี้ก็คือว่าให้ออกมาขอโทษ ออกมายอมรับตรงๆ ว่าเจ้าของนี่เว้าใส่ร้ายคนอื่นประมาณนี้พี่น้อง ให้นึกถึงตอนที่พวกตัวเองออกมาไลฟ์ ออกมากล่าวหาคนอื่น แล้วยังมิหนำซ้ำจะให้เขารับผิดชอบชีวิตตัวเองด้วยซ้ำ แล้วพวกเธอจะรับผิดชอบในความผิดครั้งนี้หรือไม่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง กล้ายอมรับผิดบ่ว่าเจ้าของเป็นคนผิด ว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นกันยังไงเนาะพี่น้องเนาะ ในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า